วันนี้เรียนเป็นไงบ้างคะ สัมภาษณ์สัมภาษณ์
สนุกดีค่ะ
เข้าใจครับ
เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
อ่ะปานขอคำเมื่อกี้
มันไม่ช้าไม่เร็วไปค่ะ แล้วมันก็ผนวกกับการได้เล่นเกมมันทำให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อจิรชยาล่ะคะ
คะ
หนูเข้าใจไหมคะ เรียนวันนี้
เข้าใจค่ะสนุกค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะมีใครจะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ครูบอกว่าข้อใดมีวรรณยุกต์เหมือนกับคำว่านกคุ่มทุกคำ ทุกคำด้วยนะคะ ทุกคำเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาคำว่านกคุ่มก่อนนกเสียงอะไรคะ นกเสียงอะไรคะ
ครับ เสียงตีครับ
เสียง ใครตอบเสียงตี
ผู้ฟังครับ
เอ้ยครูตะวันเก่งจริงๆลองผันวรรณยุกต์คำว่านกสิคะ จีรชยา จีรชยาขา
คะ
ผันคำว่านกให้ครูหน่อยสิคะ ทำข้อสอบข้อนี้เวลาเราผันวรรณยุกต์น่ะเราจะมักเขียนตอเต่ากับทอทหารอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าเราไม่ได้ทำเลย เราทำไหมคะ
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
อะไรนะ
ตอนทำข้อสอบครับไม่รู้เรื่อง
ตอนทำข้อสอบไม่รู้เรื่องเลย เวลาที่ครูทำข้อสอบเมื่อก่อนเนาะครูก็จะชอบใส่ตอเต่าทอทหารอยู่ข้างบนหัวมันนะคะ พอมาทำข้อสอบพอมาทำข้อสอบปั๊บเป็นไงอย่างคำว่าทุกพอเราผันคำว่าทุกเอาใครจับผันคำว่าทุกสิ ขออาสาสมัครผันคำว่า
ครับ
อัศราวุธลองผันสิคะ
ทุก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 
ทุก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 เพราะฉะนั้นผันคู่กับตัวถอถุงนะคะอัศราวุธว่าคำว่าทุกอยู่เสียงอะไร
โท โท
เสียงตรีใครตอบเสียงตรีมาคะ วรรณสาเลขที่เท่าไหร่อ๋อเจอละ วรรณสาตอบเสียงตรีมาเราก็จะเขียนต่อเต่าข้างบนหัวนะคะใช่ไหม มันจะเป็นสามัญรูปสามัญเสียงตรีนะคะต่อไปคำว่าเส้นล่ะคะคำว่าเส้น ใครจะผัน ใครจะผัน
เส้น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 
เส้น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 ใครผันคะ
ปลาค่ะ
ปราณ เพราะฉะนั้นคำว่าเส้นเสียงอะไรคะ
เสียงโท โทครับ
เสียงโทเสียงโทเสียงโทใครพูดคนแรกครับ
ครับครับ
ธนากรเลขที่
เลขที่
เลขที่หนึ่งธนากร วันนี้หนูเก็บคะแนนหนูเองเด้อ แต่คนที่เข้ามาเรียนอ่ะครูก็จะให้คะแนนให้เกียรติอยู่แล้วแต่ว่าไอเนี้ยเป็นการสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอ่ะเรามักจะเขียนข้างบนแต่พอเวลาที่เรา มาตรวจทีนึงมันจะช้าใช่ไหมคะครูจะมีวิธีก็คือครูจะตีเป็นกราฟนะคะเป็นกราฟ จะตีเป็นกราฟแล้วก็ทีนี้ครูก็จะเขียนสามัญ เอกโทตรีจัตวาหนูจดบันทึกไว้ของหนูเลยนะครูไม่ได้บอกแต่หนูก็จดของหนูเองนะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นความรู้ของหนูเนาะอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ครูก็จะใส่ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ถ้ามันมี5ตัวเลือกก็ใส่5ตัวเลือกนะคะเสร็จแล้วข้อ1เนี่ยเมื่อกี้คำว่าทุกเส้นใช่ไหมทุกเสียงตรี แล้วก็เส้นเสียงโทอันนี้เราก็ใส่คำว่านก นี่ใส่คำว่าพุ่ม โอเคไหม โอเคไหมคะอ่ะต่อไปคำว่ายกอ่ะคำว่ายกใครจะอ่านคำว่ายก
ประมาณครับ
อ่ะอมร
ยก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 ครับ
อ่ะเสียงอะไรคะ
ตีครับ
อ่ะ ยกเสียงตรีใช่ไหมคะเห็นไหมมันก็เท่ากับคำว่านกนี่เห็นไหมทุกคำเขาเน้นคำว่าทุกคำ